รู้หรือไม่ผู้คนในสมัยโบราณพูดถึงต้นพวงครามไว้ว่าอย่างไร ใครที่กำลังมองหาไม้มงคลมาปลูกสักต้นและกำลังคิดจะปลูกต้นพวงครามขอให้ดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY พวงครามหรือว่าบางท่านอาจจะเรียกว่าช่อม่วงจัดว่าเป็นไม้ประดับที่มีลำต้นเป็นเถาและแตกกิ่งก้านเลื้อยเป็นพุ่มใหญ่บริเวณกิ่งจะออกดอกสีครามและสีม่วงเป็นช่อยาวสวยงามจำนวนมากจึงนิยมปลูกไว้ตามรั้วซุ้มประตูหน้าบ้านยิ่งถ้าช่วงไหนออกดอกพร้อมๆกันจะมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งต้นพวงครามนั้นมีสายพันธุ์ทั้งหมดสองชนิดครับนั่นก็คือพวงครามออสเตรเลียและพวงครามชมพูโดยลักษณะพิเศษของแต่ละชนิดจะอยู่ที่สีของดอกซึ่งคนไทยในสมัยโบราณมีความเชื่อเกี่ยวกับการปลูกต้นพวงครามไว้บริเวณบ้านโดยกล่าวเอาไว้ว่าจะทำให้บ้านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญอีกทั้งยังเพิ่มสิริมงคลอีกด้วยถือได้ว่าเป็นต้นไม้มงคลรวยทรัพย์เราสามารถนำเอาดอกพวงครามมาใช้ประโยชน์ได้ครับยกตัวอย่างเช่นดอกนำมาคั้นสกัดเอาน้ำสำหรับเป็นสีผสมขนมหรือที่เรียกว่าขนมช่อม่วงนอกจากนั้นดอกยังสามารถนำมาต้มย้อมผ้าให้สีครามหรือว่าสีม่วงอีกด้วย และยิ่งไปกว่านั้นทราบหรือไม่ว่าพวงครามนั้นสามารถนำมาใช้ในการรักษาอาการเจ็บป่วยและป้องกันโรคได้ดังนี้ดอกของพวงครามช่วยลดน้ำตาลในเลือดป้องกันโรคเบาหวานป้องกันโรคหลอดเลือดในสมองช่วยลดไขมันในเส้นเลือดช่วยในการบำรุงหัวใจลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจช่วยผ่อนคลายทำให้นอนหลับสบาย ส่วนลำต้นและกิ่งนำมาต้มน้ำดื่มแก้ปัสสาวะเล็ดแก้อาการท้องร่วงโรคบิดพวงครามหรือว่าช่อม่วงสามารถขยายพันธุ์ได้โดยการเพาะเมล็ดแต่ที่นิยมคือการปักชำเถาและการตอนกิ่งหรือว่าตอนเถาซึ่งการปักชำและการตอนจะมีข้อดีก็คือทำให้สามารถออกดอกได้ไว ส่วนการเพาะเมล็ดจะใช้เวลาในการออกดอกนานกว่าแต่จะได้เถาที่แตกกิ่งจำนวนมากลำต้นมีอายุยืนเหมาะมากสำหรับการปลูกไว้นานๆและปลูกเพื่อทำซุ้มประดับหน้าบ้าน ส่วนการดูแลไม่ยุ่งยากครับเพราะว่าพวงครามนั้นชอบแดดซึ่งจะสามารถอยู่ในบริเวณที่แดดส่องถึงได้ตลอดทั้งวันอีกทั้งในเรื่องของการรดน้ำ รดน้ำเพียงหนึ่งครั้งต่อวันก็ได้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลมากนัก ส่วนการใส่ปุ๋ยนั้นควรใส่ทุกสองเดือนครับหรือว่าสามเดือนครั้งก็ได้เพื่อเพิ่มแร่ธาตุให้กับดินและทำให้ต้นไม้มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นใครที่กำลังมองหาต้นไม้สักต้นรับรองว่าพวงครามตอบโจทย์แน่นอนครับไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรักสวัสดีครับ